ครับ สวัสดีครับ พ้อกันเช่นเคยกับช่องไทบ้านกล้วย channel ครับผม นี่ก็มาหมายนี่แหละครับ หมายต้นหยังบุครับ ต้นเขาตาบ ต้นหยังครับ ผมก็บ่รู้ครับ หมายปลาช่อนครับ ที่พลาดไปคลิปที่แล้วครับผม โอเคครับ เราชมผลงานได้เลยครับผม ปลาช่อนครับ มีโดนตัวครับ ปลาอยู่ลึกอยู่ครับ เมื่อกี้นี้ ปลาบ่ลอยตัวครับ ผมรีบยิงเกินครับ ปลายังบ่ลอยตัวยิงก่อนครับ ปลาช่อน พลาดไปหนึ่งแล้วครับ ครับ มานี้หลังจากมา 2 ชั่วโมงกว่าครับ ยังบ่ได้ปลาจักตัวอยู่ครับ ผมจะขอขยับหมายครับ โอเคครับ เปลี่ยนหมายก่อนครับผม ปลาบ่เข้าแล้วครับผม บ่โดนตัวครับ ปลานิลครับผม โดนตัวบ่ล่ะ เอ้า โดนครับผม โดนครับ โดนครับ โดนตัวไปแล้วครับ ตัวบ่ใหญ่หรอกครับผม โอ้ วิ่งจิ้วเลย ปลานิลครับ แต้มแรกครับ หลังจากขยับหมายมาครับผม ขึ้นหมายห่างครับ นั่งห้างซุ่มยิงครับ ไซส์สวยอยู่ครับ รอกก็เป็นฟืดๆ แหน่จักหน่อยครับ <laughs> ดึงเลย มาแล้วครับ มาแล้วครับ ครับ ใส่ปลาครับ ประมาณนี้ครับผม โอเคครับ แต้มแรกครับ โดนเลยครับ นะครับ ตัวปลาครับ จอดเลยครับ เข้าหัวเลยครับ จอดสนิทเลยครับ บ่ดิ้นเลยครับ โอเคครับ แต้มสองครับ แต้มสอง หมายที่สามครับ สามหมายแล้วครับมื้อนี้ กว่าจะได้ตัวครับ โอเคครับ ผมอนุญาตปลดปลาก่อนครับ แต้มสองครับผม โอ้ เกือบจะ 4 โมงแล้วครับ มาแต่เที่ยง อากาศหนาวครับ ปลาบ่ค่อยลอยครับ อากาศหนาว หนังสติ๊กแต้มหนึ่งครับผม ปืนยิงปลาแต้มหนึ่ง พอดีเป็นสองแต้มครับ ปิดเบาะ มาแล้วครับ ตัวบ่ใหญ่แล้วครับ ตัวเล็กครับ แต้มสองมาแล้วครับ ครับ ตัวปลาครับ เข้าหัวเลย ครับ ตัวปลา โอเคครับ แต้มสองครับ ครับผม หลังจากมาแต่เที่ยงครับ นี่ก็ 5 โมงกว่าแล้วครับ ผมก็ขอหยุดคลิปเพียงเท่านี้แหละครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับเด้อ ขอบคุณครับ ได้ปลานิลอยู่สองแต้มครับผม มืดค่ำแล้วครับ โอ้โห โอ้ ปลาบ่ค่อยลอยครับ หนาว